เรียกได้ว่า
ยอดของจองเยอะจริงๆก่อนหน้านี้เพาะพันธุ์หนูในฟาร์มตามปกตินั่นแหละเจ้าของก็ว่าอย่างนี้แต่ไอ้เจ้า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ค่าแรงใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้ถือเป็นโมฆะนะคะวันนี้พี่เอ๋ไม่
ยก ยกยอดไหม <laughs> ใจลาย เดี๋ยวกูไม่มีตังค์เล่นหวย โอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เหมือนหนูเลยอะ
หนูแก่หนูแก่
น่ากลัววะหนู
ไปเถอะ ให้กำลังใจลูกเชื่อดิเชื่อดิ ลูก ไปอยู่ไกลเนี่ยมันอยู่คนเดียวมันโอ้ยกลับมาห้องก็ คิดตะละตะโน่นนี่นั่น ทำงานน่ะได้เงินเงินเดือนดีจริง แรกๆมันจะอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยจะเจอเจอว่าความเหงาความเงียบความอะไรต่าง ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง สาวเฮียโอ้โหกว่าจะกลับบ้านนะ สี่สามสี่ทุ่ม เอเอเอรับหน่อยเอ
อะไรดีคะ